ครับ สวัสดีครับ ผมปุ้ยนะครับ เป็นดีไซเนอร์แบรนด์ LTD นะครับ วันนี้ขอนำเสนอสินค้า Spring Summer 2020 นะครับ หลังจากที่ทุกท่านนะครับได้กลับไป work from home ที่บ้าน บางบริษัทก็เริ่มที่จะเปิดแล้วนะครับ วันนี้สินค้า LTD นำเสนอเสื้อผ้าทำงานนะครับ back to work again ก็คือนำเสนอเสื้อผ้าชุดทำงานแต่ก็มีทั้งกลุ่มเชิ้ตแล้วก็กลุ่มสแล็กเรามีเชิ้ตที่เป็นนวัตกรรม Easy Iron Shirt รีดง่ายยับยาก อันนี้ก็มี 2 สีนะครับ มี detail ด้านในแล้วก็มีปักอยู่ที่กระเป๋า ตัวนี้มี 2 สีขาวกับฟ้า ตัวนี้สามารถใส่คู่กับสแล็กก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีเทาเข้ม หรือใส่คู่กับ casual slack ที่เป็นของ LTD ก็ได้ เสื้อเชิ้ตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น stand collar ตัวนี้จะมี detail ด้านในเมื่อปลดกระดุมออกมา คุณผู้ชายจะเห็นว่ามีเทปแต่งด้านใน มีทั้ง 2 สีขาวและดำ ซึ่งสีขาวจะได้เห็นบนหุ่นในแบบอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นผ้า 100% cotton แล้วก็ มีความเนียนเงา ตัวนี้มันเป็นผ้าคล้ายๆกับผ้าซาติน ตัวนี้จะเพิ่มความ luxury ให้คุณผู้ชายใส่สามารถออกงานได้ ด้วยตัวเนื้อผ้าที่มันเป็นแบบดูหรูหราครับสำหรับในลุควันนี้นะครับพี่แม็กเขาสวมใส่ที่เป็นเชิ้ต stand collar คอจีนรุ่นที่เป็น 100% cotton แล้วก็เป็นทอซาติน ที่บอกว่าผ้าตัวนี้ให้ความ luxury เพราะมันดูมันเงา แต่ว่าก็ไม่ได้เงามาก ด้านในจะมีเทปแต่งที่ฐานคอนะครับเพิ่มลูกเล่นด้วย ส่วนตัวกางเกงที่คุณแม็กใส่ตัวนี้ก็คือเป็นกางเกงรุ่นที่เป็น non iron pants ก็คือไม่ยับสามารถใส่แล้วก็แบบสะบัดสะบัดได้เลยก็คือจีบเนี่ยยังคงทน ตัวนี้มันจะมีลายในตัวนั้นเป็นลายเช็คขอบเอวก็จะเป็นขอบเอววัยรุ่นขึ้นมาเพราะปกติจะเป็นแบบแค่กระดุมหรือไม่ก็เป็นซิปปกติ แต่นี้จะเป็นขอบเอวป้าย ก็เพิ่มแบบเป็นแฟชั่นขึ้นมา เป็นกางเกงรุ่นใหม่ของ LTD ตัวนี้จะเป็น complete look ในวันที่แบบทำงานเข้าออฟฟิศใส่กับรองเท้าที่เป็นโลเฟอร์แบบนี้นี่ก็แบบให้ลุคโก้หรูหนุ่มออฟฟิศในเมือง กางเกงของ LTD นะครับ เราก็มีนำเสนอใน Spring Summer นี้กางเกง slack รุ่นที่เป็น non iron pants non iron pants ยังไงก็คือสามารถใส่เนี่ยแล้วก็คือไม่ยับเลย รีดจีบเนี่ยคือจีบคงทนมาก ตัวนี้จะขยับให้ดูเลยว่ามันไม่ได้ยับจริงๆ มีทั้งหมด 3 สี มีดำ มีเทาเข้ม แล้วก็เทากลาง ตัวนี้เป็นทรง New Slim Fit กางเกงอีกรุ่นหนึ่งเป็นกางเกงรุ่น Casual Slack Casual Slack รุ่นนี้เรามีทั้งหมด 3 สี มีสีกากี มีสีกรม แล้วก็มีสีดำ ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดคนที่ใส่สแล็กนานๆเข้าแล้วเบื่อ แต่ยังต้องการกางเกงที่สามารถใส่ทำงานได้ แนะนำตัวนี้เป็น Casual Slack เป็นเนื้อผ้า cotton ผสมสเปนเด็กตัวเนื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างหรู สามารถใส่ทำงานได้ ตัวนี้รีดจีบหน้าลักษณะเหมือนสแล็กเลย แต่ให้ความลำลองกว่าครับ แต่ก็ไม่ได้ casual เกินไปสำหรับลุคนี้นะครับน้องภูนะฮะได้สวมใส่เสื้อเชิ้ต LTD รุ่นที่เป็น stand collar ตัวนี้ก็จะเป็นทอลักษณะพิเศษ เป็นทอที่เป็นขึ้น texture เป็นลาย stripe ลุคนี้จะสามารถใส่ได้ทั้งวันทำงาน แล้วก็แบบในลุคลำลองได้ ตัวนี้ก็คือด้วยความพิเศษของตัว texture ผ้าแล้วเนี่ย ตัวเนื้อผ้าก็เป็น 100% cotton ส่วนท่อนล่างน้องภูได้สวมใส่กางเกงที่เป็น non iron pants ซึ่งกางเกงตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกครับผ้าไม่ยับแล้วก็จีบก็ยังคงทนอยู่ สามารถใส่ sneaker สีขาวแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดเราวันหนึ่งเราอยากจะแบบมีการประชุม แล้วก็เพิ่ม blazer ของ LTD รุ่นนี้หน่อย แล้วอาจจะเพิ่มเข็มขัดเข้าไป ก็จะเป็นแบบ complete look ในลุคที่เป็น business สามารถเข้าประชุมได้ ถ้าเกิดถอด blazer ออกมาก็จะเป็นลักษณะเหมือนไปประชุมข้างนอกได้อย่างเงี้ยนะครับ แล้ววันนี้ผมขอจบการ present นะครับ วันนี้แนะนำสินค้าเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ